ไปเล่นสงกรานต์มาครับเป็นสิวแล้วรูขุมขนกว้างเนี่ยทำยังไงแก้ยังไงวันนี้พี่หมีจะมาแนะนำตัวหนึ่งก็ชื่อ Bioderma นั่นเองซึ่ง Bioderma มึงทำเซรั่มมาถือว่าโอ้โหดีมากๆแล้วพี่หมีลองใช้ประมาณแบบตั้งแต่สามวันที่แล้วที่แบบเริ่มมีการเล่นสงกรานต์แล้วก็ไปเจอทั้งแดดฝุ่นน้ำที่สกปรกหรือว่าอากาศที่ร้อนนะทำให้เรารูขุมขนกว้างแล้วก็อาจจะอุดตันและเป็นสิวได้นะครับแล้วแล้ว Bioderma มันดียังไงตัวเซรั่มตัวนี้ก็คืออันดับแรกคือกลิ่นแบบกำลังดีไม่แรงมากแล้วก็ให้มันเต็มหลอดมากคือใหญ่มากในคลิปนี้แบบโอ้โหเยอะมากเลยครับโอ้โห แล้วเนี่ยลดการเกิดสิวได้แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะเล็กลงอย่างแน่นอนนะครับทุกคนลดริ้วรอยแล้วก็ทำให้เราหน้าตึงหน้าใสอย่างแน่นอนนะพี่หมีใช้มาสูว่าเออหน้ามันไม่มีสิวเลยทุกคนดูตั้งแต่การเล่นสงกรานต์มานี่แบบโอ้โหตอนแรกเราโอ้โหหน้าขุมขนแล้วก็มีเริ่มมีสิวขึ้นแบบเออแกะสิวกับมืออยู่เออสิวมาจากไหนแต่เนี่ยพอใช้ Bioderma แล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยครับชอบเลยครับที่ผิวมีแบบอ่าแพ้ง่าย Bioderma นี่คือมันมันเป็นอ่า cleansing อยู่แล้วนะแล้วก็เซรั่มอะไรเนี่ยคือทำให้สำหรับคนที่อ่อนโยนแล้วก็หน้าบางก็ใช้ได้นะพี่ลองพี่หมีลองแล้วคือแบบไม่ระคายหน้าเลยแบบเออหน้าแบบสบายมากดูแบบชิลๆมากเลยแบบใช้แล้วหน้าไม่คันไม่อะไรเลยขนาดตอนหลังๆที่พี่พี่หมีเริ่มหน้าแบบไม่ค่อยดีแต่เออใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับหน้าใสแล้วก็ทำให้หน้าเราชุ่มชื้นนานยาวถึงแปดชั่วโมงนะครับบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยหน้าชุ่มชื้นขึ้นมากนะครับใช้แล้วยิ่งใช้ยิ่งดีนะใช้เช้าเย็นทาทั่วไปหน้าลำคอนะครับแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้นเหมือนในคลิปที่มีใช้นะครับโอ้ดีมากใครๆสนใจอยากฟื้นฟูหน้าแล้วก็อยากให้หน้าใสหน้ากลับมาเดิมบางทีไปเดินตากแดดตากลมไปนั่งรถกระบะหรือว่าไปโดดน้ำสกปรกมาก็ทำให้เราหน้าขึ้นสิวได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็พี่หมีเขามาแนะนำ Bioderma นะครับเซรั่มตัวขวดสีเขียวนี้นะครับใครสนใจก็ไปทิ้งลิงก์ได้ตรงนี้ Lazada ก็มีโอนลดเยอะมากมายแล้วก็ยิ่งซื้อยิ่งกับเออยิ่งถูกนะใคร ซื้อช่วงนี้ก็รับรองเลยว่าได้ราคาที่ดีแล้วก็หน้าเราเลือใสก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับวันนี้พี่หมีขอลาก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย